วันนี้เราจะมาดูกระเป๋ากันนี่ เพิ่งถอยมาใหม่ แล้วก็ใบนี้ก็สีดำเนาะก็จะมีถุงนี้มาให้เลยนะ น้องเบาๆของเรา สีน่ารักไหม ก็จะมีมาให้นะแล้วก็ จืดๆนี้ใบรับรองมาให้ด้วย รุ่นกาลาดนะรุ่นนี้จริงๆอยากได้ใบใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่ว่าคอนี้มันหมดไปแล้ว มีแค่ไซส์มินิ ก็เลยโอเคไซส์นี้ก็ได้เราจะมาดูว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยถอดกันเนาะ ดูว่ากระเป๋าใบเท่านี้จะใส่อะไรได้บ้าง จืดๆข้างในกระเป๋าตังค์ อุ้ยหูฟัง กุญแจรถ สายชาร์จนะก็ใส่ได้แหละสายชาร์จแต่เราก็ม้วนๆสักหน่อยเนาะ กุลสตรีไม่มีจ้า มนุษย์พกลิปอย่างเราดูดิกี่แท่ง ฉันบ้าหอบฟังหอบลิปไปไหน กี่แท่งก็จุได้ค่ะ มันสบายเลยนะนี่ชิวๆน้องจุได้เยอะมากเป็นไงดูสิ เหมาะกับเราไหม นี่น้องน่ารักมากไปตามกันเลยค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ มีหลายสีด้วยนะลองไปดูนะคะ